เวลาเราจะเล่าเรื่องของเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปเล่าเชิงประเพณี แต่ทีเนี้ยตำนานท้องถิ่น เรื่องเล่าท้องถิ่นเนี่ยมันขาดเครื่องมือในการสื่อสาร พนักงานของมูลนิธิหุ่นสายเสมาจึงพยายามที่จะใช้หุ่นเนี่ยในการสื่อสารวัฒนธรรมท้องถิ่น เรื่องเล่าท้องถิ่น ต้องทำงานนวัตกรรมอื่นๆ ที่เข้าไปเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตวิถีทำกินวิถีการบริโภควิถีการดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นตัวเสมาลัยก็เลยทำตรงจุดนี้ให้มันเป็นแพลตฟอร์มร่วมเพื่อที่มันจะสามารถที่จะทำงานได้กับทุกกลุ่ม เสมาลัยเสมาไทยก็คือจริงๆแล้วเป็นสาขาของมูลนิธิหุ่นสายเสมา เสมาลัยเราทำมา3 ปี ปีแรกเนี่ยเราเริ่มต้นมาจากการที่เราศึกษาพื้นฐานทั้งหมดก่อน ให้บ้านเนี่ยเปิดรับให้มีคนทั่วไปเนี่ยหลากหลายเนี่ยเข้ามา ก็มีตั้งแต่การทำกิจกรรมเด็ก มีตั้งแต่การที่เราทำเรื่องของศิลปะหุ่น โดยใช้หุ่นเนี่ยเป็นเครื่องมือสื่อสารเรื่องของวัฒนธรรมของเมืองโคราช พอเราจะหาอัตลักษณ์เนี่ยมันจะมีลักษณะที่มันเป็นลักษณะเฉพาะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนทำอัตลักษณ์ที่มันมีอัตลักษณ์เหมือนกันหมดเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราไม่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม พอมันมีคำว่านวัตกรรมเข้ามาต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะพูดเรื่องอัตลักษณ์เดียวกันแต่นวัตกรรมมันจะพาแตกออกไปนั่นหมายความว่าวิธีการ หรือเทคนิค หรือรูปแบบที่มันทำให้มันไปต่อได้ไกลกว่าเดิม การเกิดเบียนาเล่เนี่ยจริงๆหัวใจสำคัญไม่ได้หมายความว่าเพื่อจะแสดงผลงานของศิลปะที่เป็นศิลปินใหญ่ๆแต่มันคือพื้นที่ร่วมของการที่ผู้คนจะได้มาใช้พื้นที่นั้นเนี่ยในการเปิดการสื่อสารสู่กันและกันทำความเข้าใจกันและกันแล้วก็สามารถที่จะบอกเล่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะบอกเล่าในงานเบียนาเล่ซึ่งหมายความว่าเมื่อมันมาเกิดที่โคราชเราชาวโคราชเองเป็นพื้นที่หลักที่คนจะมารู้จักเรา เราจะทำให้คนรู้จักเราให้มากขึ้น